I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทูเลนมือใหม่นะครับ เล่นยังไงให้ช่ำเหมือนเม็ดม่วงเม็ดส้มที่เขาเล่นกันนะครับผมก็มีน้องๆคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการเก็บ stack ของทูเลนมันเก็บยากจังเลยพี่ทำไมหนูเก็บไม่ง่ายแบบพี่เลยทำไมผมเก็บไม่ง่ายแบบพี่เลยทำไมพี่ดูเก็บ stack ง่ายจังนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นทูเลนทั้งหมดเลยนะครับผมเทคนิคแรกเลยนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจ skill ของทูเลนกันก่อนว่ามันมี mechanic ยังไงทำงานยังไง skill ไหนได้ stack เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มารู้ว่า passive ของทูเลนเนี่ยมันต้องใช้ถึง5 stack นะครับมันถึงจะมีสายฟ้ารอบตัวนะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันที่ skill 1นะครับ skill 1เนี่ยสามารถได้ถึง3 stack เลยนะครับผมแต่ว่าเราจะไปยิงแบบเนี้ยมันก็จะได้แค่ stack เดียวนะครับมันต้องโดน3เส้นนะครับมันถึงจะได้3 stack นะครับผมการที่จะได้3 stack ต้องทำยังไงครับต้องเข้าไปใกล้ๆศัตรูประมาณนี้นะครับแล้วก็ยิงปุ้มเห็นไหมจาก1ขึ้นมา4ก็เท่ากับว่าได้มา3นะครับผมแล้วก็ skill 2ของทูเรนเนี่ยสามารถทำได้2 stack นะครับผมโดยการทำแบบนี้นะครับถ้าทุกคนแค่กระโดดไปแบบนี้ มันก็จะได้แค่ stack เดียว หรือว่าแค่ทุกคนกระโดดออกแบบนี้ มันก็จะได้แค่ stack เดียวนะครับการที่เราจะทำ skill 2ให้ได้2 stack ก็คือเราต้องสร้าง damage 2จังหวะนะครับมันจะมีจังหวะพุ่งชนนะครับแบบนี้ก็จะได้1 stack นะครับแล้วก็จังหวะออกตัวนะครับปึ้มก็ได้อีก1 stack นะครับถ้าเกิดเราจะทำ2 stack ก็คือยังไง เราต้องทำให้โดนทั้ง2จังหวะ จังหวะออกตัวและจังหวะพุ่งไปข้างหน้านะครับ ก็คือทำแบบนี้นะครับคล่อมตัวเขาให้ได้ครับปึ๊บ2 stack เห็นไหมจะได้2 stack ทันทีเลยนะครับผม ส่วน ulti นะครับ ulti ก็จะได้อีก1 stack นะครับผม แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด ulti ฆ่าตายนะครับ เราจะได้ stack เต็มทันทีเลย passive จะทำงานทันทีเลยนะครับผมมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มี0 stack นะครับผม และผมจะใช้ ulti ในการฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันจะได้ passive มาทันทีเลยนะครับผม ตอนนี้เลือดอาจจะยังไม่ตายนะครับ ผมขอนวดนิดนึง โอเค ประมาณนี้น่าจะตายแล้วนะครับผม ยิง ulti โป้ง เห็นไหม passive ทำงานทันทีเลยนะครับ แล้วก็ยังได้มา1 stack ด้วยนะครับผม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ mechanic ulti แล้วก็ skill 2 ของ tulen นะครับผม ulti ของ tulen ถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้นะครับ ulti tulen จะลด cooldown ลงไปเยอะมากๆเลยนะครับผม มันก็เลยจะมีภาพแบบ tulen ไหลยิงตัวนี้เสร็จไปไหลยิงตัวนู้นต่อนะครับผม แล้วก็ mechanic ของ skill 2 อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ ถ้าเกิดเราทำ damage 2 hit ใส่ฮีโร่ใส่เป้าหมายเดียวนะครับผม มันจะทำให้เป้าหมายเนี่ย slow ถึง 90% เลยนะครับผมในนี้ไม่มีเขียนไว้นะครับ ผมจะดูว่า มีเขียนไว้หรือเปล่า มีไว้นะครับผมเห็นไหมจะทำให้เคลื่อนที่ช้าลง 90% นะครับผม ก็จบไปนะครับผมสำหรับ mechanic ต่างๆของ skill tulen นะครับ เทคนิคที่2นะครับผมคือวิธีการเก็บ stack นะครับ ก็จะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยกำลังเป็นกันอยู่นะครับ เก็บ stack ไม่ช่ำไม่เซียนนะครับผม ดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บ stack กับ creep ป่าให้ดูนะครับผมว่ามันเก็บยังไงทำงานยังไงนะครับ คือเราต้องใช้ skill 1เนี่ยให้โดน 3 hit นะครับ ปึ้ม 3 stack skill 2ให้โดน 2 hit ปึ้ม เรียบร้อยครับผม เราได้ stack มาใช้แล้วนะครับผม แล้วถ้าเกิดเราต้องการเลี้ยง stack เราไม่อยากให้ passive มาทำงานล่ะ เราต้องทำยังไง แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราเจอ creep ป่า หรือว่าเจอกับ creep lane ก็ได้นะครับ เราก็ใช้ skill 1กับ creep ป่าไปแบบนี้ให้มันโดน 3 hit นะครับ แล้วก็ใช้ skill 2กระโดดออกมาเลย เราจะมี 4 stack พอเราวิ่งไปเจอกับฮีโร่นะครับ เราก็กระโดดเข้าไปใช้ skill 1เท่านี้ passive ก็ทำงานแล้วครับผม แล้วก็ยิงยิงยิงตามด้วย ulti อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าแบบเราต้องการเล่นเลยนะครับผม เราก็ฆ่า creep ไปเลยก็ได้นะครับผมในโดยการยิงแบบนี้ก็ได้ แล้วก็รอ skill 1ปึ๊บปึ๊บไปครับ ตอนนี้เรามี stack แล้วใช่ไหมเราก็เข้าไปเล่นครับ เนี่ยคือน่าจะ combo ตายเลยนะครับผมเนี่ยยิง ulti ก็คือตายเลยนะครับผม ก็จะทำแบบนี้ประมาณนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเล่นเร็ว เราไม่ต้องการที่จะเลี้ยง stack เราคิดว่า damage เรามันพอแล้วนะครับ เราก็เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับผม มันอยู่ที่ว่าเราต้องการเล่นแบบไหน เราต้องการเลี้ยง stack มา หรือว่าเราต้องการที่จะเก็บ stack มาเพื่อจะมาไล่ burst เลย แต่ส่วนมากอ่ะไอการเลี้ยง stack เนี่ยมันจะใช้ในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับ เพราะคิดว่า damage เนี่ยมันอาจจะยังไม่พอนะครับ เราต้องมาทำ damage กับฮีโร่อีก เราก็เลยต้องการที่จะเลี้ยง stack พอเราวิ่งไปเจอฮีโร่ใช่ไหมเรามี stack อยู่แล้ว4อ่ะ เราวิ่งไปเจอฮีโร่เนี่ยเราจะเก็บ stack ได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าเทคนิคนี้มันก็ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกม late game เลยนะครับผม หรือจะเป็นไอเทคนิคที่2อ่ะเมื่อกี้เนี่ยเราเก็บ stack มาเลยแล้วเราก็มาไล่ช็อตเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบการ poke fight ตอด fight หรือถ้า damage เราพอเนี่ยเราก็จะสามารถ ปิด damage ได้เลยนะครับ เทคนิคที่3นะครับจะเป็นเทคนิค combo skill ของ Tulen นะครับ เรารู้ทั้ง mechanic เรารู้ทั้งวิธีการเก็บ stack ไปแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น combo ฆ่าและมันก็จะไม่ยากแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้ทั้ง 2 เทคนิคมาแล้ว เราก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันจะ combo ประมาณไหนนะครับผม combo เนี่ยจะเป็นการกระโดดด้วย skill 2แล้วก็ตามด้วย skill 1 skill 2เนี่ยจะทำให้ศัตรู slow เพราะว่ามันโดน2ฮิตมันจะทำให้เราเนี่ยกด skill 1ได้ง่ายนะครับผม แล้วก็ skill 2ตามอีก1ครั้งนะครับ เพื่อให้ stack passive เนี่ยมันได้ทำงานก่อน มันได้ช็อตก่อน พอมันได้ช็อตเนี่ยมันจะส่งให้ ulti เราเนี่ยเห็นผลมากขึ้น เพราะว่า ulti ของ Tulen เนี่ยยิ่งศัตรูเลือดน้อยก็จะยิ่งแรงนะครับ combo มันก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะเปิดด้วย skill 2 2 1 2 passive ทำงานครับ แล้วตามด้วย ulti ปึ้ม1 kill ครับผม อันนี้ผมไม่ได้ปลดอมตะนะ ถ้าปลดอมตะเนี่ยเอาจริงของ late game แบบเนี้ย มันตายตั้งแต่แบบไม่ต้องกด ulti แล้วครับผม มันตายตั้งแต่ skill 2ซ้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าอ่ะ อันนี้มันจะเป็น combo ที่เราเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เลยนะครับผม ต่อมา combo เนี่ยในกรณีที่เราไม่สามารถเข้าไปใกล้เขาได้นะครับ เราก็จำเป็นต้องใช้ skill 2 2ครั้งนะครับ โดยการที่พุ่งชนพุ่งชนนะครับผม พุ่งชนแบบนี้นะครับ พุ่งชนแบบนี้แล้วเขาก็จะวิ่งหนีเรา ให้คิดภาพตามว่าเขาวิ่งหนีเรา เราก็ต้องไล่ต่อครับ ก็ต้องชนอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เขาจะติด slow แล้ว เราก็ตามด้วย skill 1ทันทีเลยนะครับผม มันก็จะทำงาน passive ทันที แล้วตามด้วย skill 1อีกหนึ่งที แล้วก็กด ulti แบบเดิมเลยนะครับผม โอเค ดูใหม่นะครับ ให้จินตนาการว่าเขาเนี่ยกำลังวิ่งหนีเราอยู่นะครับผม สมมุติว่าเขาเนี่ยกำลังวิ่งหนีเราอยู่นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ skill 2เนี่ยให้โดน2ฮิตนะครับทำไม เพราะว่า skill 2โดน2ฮิต ทุกคนจำได้ไหม มันจะติด slow นะครับ ถ้าเกิดเราใช้โดนแค่ฮิตเดียวเนี่ย เราจะใช้ skill 1ได้ยากนะครับ มันจะโดน3ฮิตเนี่ยมันยากนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งเร็ว แต่ถ้าเกิดเขาติด slow 90%มันแทบจะเหมือน stun นะทุกคน มันจะทำให้เราเนี่ยใช้ skill 1ได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้ว skill 2เรามีถึง3 stack เราใช้ให้หมดเลยนะครับในการไล่ฆ่านะครับผม เพื่อทำ damage ด้วย เพื่อรอ passive มันติดด้วยแล้วค่อยยิง ulti นะครับผม อ่ะแบบนี้นะครับ skill 2ไล่เขาวิ่งหนีนะครับ เราก็ตายไป1ฮิต แล้วตามด้วย skill 1แล้วตามด้วย skill 2แล้วกด ulti ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น combo ที่แบบเราไม่สามารถเข้าไปแนบตัวเขาได้ เราจำเป็นต้องไล่เขานะครับ หรือว่าบางในกรณีเนี่ยที่เราแบบ skill พลาด เก็บ passive ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะใช้ ulti เชื่อมในการทำ combo นะครับผม ก็มาดูกัน combo ที่3นะครับ combo นี้นะครับจะไม่ใช่ combo ที่แบบรีด damage เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ว่ามันจะเป็น combo ที่ใช้ตามสถานการณ์นะครับ มันจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องใช้ ulti เพื่อจะเก็บ stack นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ใช้เนี่ย <laughs> ก็เหมือนเราไม่พยายามทำอะไรนะครับ เราก็ใช้ ulti ไปเลยไม่จำเป็นต้องแบบเอา ulti ไว้ยิงตอนที่เขาจะตายนะครับผม เราอาจจะใช้ combo นี้เพื่อให้ได้ passive แล้วเราก็ลุ้นเอานะครับว่า passive เนี่ยจะฆ่าเขาได้หรือเปล่า ถ้าฆ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ดีกว่าแบบ เราต้องพลาดแล้วเราตายนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นบ่อยมากๆเพราะว่า rank สูงๆเนี่ยก็จะเริ่มรับมือกับ Tulen เป็นนะครับ ยิ่งพวกตัวพิ้วๆเนี่ยเขาจะหลบเรา ได้ดีมากๆก็เราก็จะเก็บ stack กับเขาได้ยากมากๆเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ ulti ในการเก็บ stack นะครับผมบางทีเนี่ยเราเข้าไกลนะครับหรือเขาหนีเราได้นะครับเราจะเก็บ stack ไม่ครบหรอกทุกคนเนี่ยเราพุ่งเข้าไป เราได้แค่1 stack นะครับเราอาจจะใช้ skill 1เนี่ยอาจโดนแค่2 stack ก็ได้ ประมาณนี้เราก็พุ่ง skill 2เนี่ย เราจะเหลือแค่4 stack แบบเนี้ยเราก็จะเป็นต้องใช้ ulti ครับใช้ ulti เพื่อเอา1 stack เพื่อจะเอา passive นะครับแล้วเราก็ลุ้นเนาะว่า passive เนี่ยจะฆ่าศัตรูได้ไหมหรือก็แค่ ไล่เขาเจ็บไล่เขากลับบ้านได้เนี่ยอันนี้ ก็พอแล้วนะครับผมสำหรับ combo tulen เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะหมดแล้วนะครับ combo tulen เนี่ยมันก็มีไม่ได้เยอะเนาะมันอยู่ที่ความเข้าใจในการเก็บ stack ของมันมากกว่าเพื่อจะรีด damage ออกมาได้มากที่สุดนะครับเทคนิคที่4 combo ท่าเซียนนะครับอันนี้เราจะใช้ flicker เข้ามาช่วยนะครับก็สำหรับที่ผมใช้บ่อยมากๆกันเนี่ยเราจะ flicker เข้าไปเพื่อจะใช้ skill 2ในการล้วงนะครับผมแบบนี้นะ มันจะง่ายในการใช้ combo แรกมากๆเพราะว่าเราจะเข้าไปใกล้ศัตรูนะครับแล้วเราจะสามารถเก็บ stack ได้ง่ายเราจะ skill 2 skill 1แบบได้ง่ายเลยนะครับเราจะศัตรูอยู่ไกลๆนะครับผมเรา flicker เข้าไปเรา ประมาณนี้เห็นไหมมันจะได้ passive เลยนะครับผม การที่เรามี flicker เนี่ยมันก็เลยง่ายต่อการที่จะใช้ combo แรกนะครับเพราะว่า combo แรกเนี่ยคือ combo ที่รีด damage ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยจะติด slow จาก skill 2เราทันทีแล้วเราจะสามารถตาม skill 2เนี่ยได้ง่ายตาม ulti ได้ง่ายนะครับผมโอเคต่อมานะครับจะเป็นการใช้ skill 1กับ flicker ทุกคนนะเอ๊ะ skill 1 flicker ได้ด้วยเหรอทำได้ครับผมtulenสามารถ skill 1 flicker ได้ไม่ใช่ flicker แล้วก็ skill 1นะ skill 1แล้วก็ flicker เข้าไปนะครับผมด้วยการทำแบบนี้นะครับเราจะเก็บได้3 stack ทันทีเลยนะครับผม เราวิ่งเข้าไปนะครับผมเราเจอศัตรูเราเล็ง skill 1แล้วกด flicker เห็นไหม มันจะพุ่งเข้าไปแล้วปา skill 1แบบจ่อๆพอปา skill 1แบบจ่อๆเราก็จะใช้ skill 2ปึ๊บเก็บ stack ได้ทันทีอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง combo ที่แรง มากๆนะครับผม ทุกคนก็จะ เข้าใจประมาณนี้นะครับว่าtulenเนี่ยยิ่งอยู่ใกล้ตัวศัตรูมากเท่าไหร่ยิ่งจะรีด damage ได้แบบรุนแรงมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะตาม skill 2เนี่ยได้แบบง่ายมากๆนะครับผมเรามาดูใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ skill 1 flicker เข้าไปแล้วตามด้วย skill 2เก็บ stack จุ๊บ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  ulti skill 2อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมเห็นไหมการที่tulenมี flicker มันทำให้tulenเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าการมี flicker เนี่ยมันทำให้tulenอ่ะไม่เสีย skill ทำ damage skill 2เนี่ยมันกระโดดเป็น flicker ก็จริงมันกระโดดเข้าไปใกล้ได้ถูกไหมแต่ว่ามันคือ skill ทำ damage ของเราไงถ้าเกิดเราใช้ไปเนี่ยมันก็จะเหลือแค่2 stack แล้วเราก็จะต้องใช้ skill 2อีกแค่2 stack เพื่อจะทำ combo ให้ได้มันก็จะยากนะครับแต่ถ้าเรามี flicker ในบางกรณีเราก็ใช้ flicker แบบเข้าไปฆ่าได้เลยนะครับผมหรือว่าแบบ เราเหลือ skill 1 1ครั้งเหลือ skill 2แค่1ครั้งและเรามีแค่3 stack นะครับผมเราก็ทำได้นะครับแต่สมมุติเรามี3 stack นะ 1 2 3อ่ะ เรามี3 stack นะครับ เราจะทำไงครับ เราก็แค่ flicker เข้าไปครับ แล้วก็ใช้ skill 1แบบนี้เราก็มี stack ใช้นะครับผม มันค่อนข้างทำได้หลากหลายรูปแบบมากๆ ถ้าเกิดมันมี flicker หรือว่าแบบเราขาด stack อีกแค่1 stack แบบนี้ อ่ะเราขาด stack อีกแค่1 stack เพื่อจะใช้ passive นะครับ เราก็ skill 2แล้วเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ เราก็แค่ใช้ flicker ครับ นี่เห็นไหมก็ได้ passive แล้วช็อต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 บางจังหวะ skill 2อาจจะ cooldown กลับมาพอดีก็ทำ damage 1ครั้ง แล้วก็ตามด้วย ulti อะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะตายแล้วหรือว่าแบบไม่ตายทำเขาเจ็บได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ flicker เราต้องมั่นใจว่าเราฆ่าได้ ไม่งั้นเนี่ยเราเสีย flicker ฟรีเลยนะ120 กว่าวินะครับ เพราะฉะนั้นในทุกครั้งที่ใช้ flicker เนี่ย ต้องฆ่าได้นะครับผม โอเค ก็คงมีเท่านี้นะครับผมสำหรับ mechanic ต่างๆ combo ต่างๆ การเก็บ stack ของ tulen ต่างๆ บวกกับการใช้ skill คู่กับ flicker ก็น่าจะมีเท่านี้นะสำหรับ 4 เทคนิคที่เหล่าทูเลนเม็ดม่วงเม็ดส้มเขาใช้กันนะครับรวมถึงผมเนี่ยก็ใช้ด้วย เท่าที่ผมไปศึกษาวิธีการเล่นทูเลนเนี่ยผมก็รู้มาเท่านี้นะ ใครที่รู้มากกว่านี้เนี่ยก็คอมเมนต์ช่วยบอกกันทีนะครับผมจะได้แบบทำให้ผมเนี่ย มีแนวทางในการเล่นเพิ่มเติมหรือว่าทุกคนเนี่ยมีแนวทางในการเล่นเพิ่มเติม คลิปนี้เนี่ยก็คิดว่าคนที่กำลังหัดเล่นทูเลนเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันมากๆนะครับผมและผมเนี่ยก็ตั้งใจทำคลิปนี้มากๆนะครับยังไงเนี่ยทุกก็ รบกวนทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หรือว่าช่วยกันคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับและคลิปก็ไม่ได้จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู gameplay สนุกๆที่ผมไปเล่นมานะครับผมโอเคถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ทูเลนกันอีกแล้วนะครับก็มาเก็บเม็ดทูเลนกันต่อนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เข้าใกล้ top 10 แล้วนะครับผมใกล้จะเม็ดส้มแล้วนะครับก็สิ้นเดือนนี้ก็หวังว่าผมเนี่ยจะส้มนะครับผมโอเค ในเกมนี้เราก็ได้เจอกับ UA เลนกลางนะครับผมเราเป็นคู่ทูเลนกบนะครับฝั่งนู้นเนี่ยเป็นเบลดัม UA นะครับผมทูเลนกบเนี่ยเป็น combo ที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับแท้งเนี่ยโดนไปเนี่ยก็ไม่รอดนะครับผมเพราะว่ากบเนี่ยมันสามารถเจาะเกราะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับบวกกับ damage ของทูเลนที่มันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมก็ เบลดัมนี่ก็น่าจะล้มไม่ยากนะครับตรงนี้ผมจะพยายาม แย่งปูให้ได้นะครับผมการที่เราแย่งปูได้เนี่ยมันก็ เป็นการ คุม object ตรงกลางให้ทีมได้นะครับผม เขาเช็คดีมากเลยนะครับผม เราจะไม่เข้าใกล้นะครับเพราะว่าเบลดัมเนี่ยเขามี skill งัดนะครับผม โอเคให้เพื่อนเข้าก่อนครับ เหมือนจะงัดไปแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราเก็บเลือดหลังป้อมแล้วก็ช่วยป่าเคลียร์บูเลยนะครับ เข้าไป tag นั่นแหละนะครับผมเพราะว่าป่าเนี่ยเขา tag กลางเราไปเนาะ แล้วก็ tag ไปให้ EXP เราครึ่งหลอดนะครับ เวลาที่เราได้รับ creep กลาง wave หน้าเนี่ยเราจะได้เวล4นะครับผม tag ไปอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับผมและเหมือนจะโดนเวทป่านะครับตรงนี้นาคอสจกกระเป๋าแอคเข้ามาครับ อ้อยโหนเข้าไปแต่ว่า ผมเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องถอยก่อนนะครับ ผมไม่เหลือ skill แล้วนะครับผมเพราะว่า skill 1ผมเนี่ย skill 2ผมเนี่ยมันมีแค่ stack เดียว เราเข้าไปแล้วก็ทำ damage ต่อไม่ได้แต่เหมือน UA นี่ เลือด low มากๆเลยนะครับ flick เล่นเลยครับผมตรงนี้เก็บ kill มาได้ครับโอเคยังได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างนะครับ ก็เหมือนอ้อยเขาจำเลเวลไม่4นะครับสงสัยจะ tag กลางไม่ครบนะครับผม โอ้ยแล้วเพื่อนโดนดึงครับตรงนี้ โอ้โหยูเอะผลักต่อด้วย แก้เกมหน่อย โอ้แต่ไม่น่าใช่ละ น่าจะโยนแล้วช็อตเนี้ยอันนี้น่าจะโยนแล้วไม่น่าใช่แก้เกมผมไม่รอดว่ะทุกคน เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ได้อยู่ครับเกมนี้ สกอร์ 4-4 ครับยังไม่ได้เสียอะไรเยอะนะครับผม บอลดัมงัดไปแล้วนะครับตรงนี้เล่นได้อยู่นะครับว่าจะกบรวบไม่โดนนะครับแต่ไม่เป็นไร เราตามสวนไปที่เบลดัมครับผมตรงนี้เก็บ kill มาได้ครับแล้วยูเอะยังไง โอเค damage ไม่น่าจะพอนะครับในการปิดยูเอะแต่ว่าลินดิสตรงนี้ ไม่รอดครับผมกบรวบได้นะเอลสุยิงจ่ออยู่นะครับ กับแบบ fight กันแบบต่อเนื่องเลยนะครับรัวๆเลยนะครับอุ้ย เอลสุซูมโดนนะครับผม โอ้ stack หมดพอดีนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้เล่นนะครับผม ยังไงก็ต้องกลับบ้านครับถือว่าได้ไล่นะครับ อ้อยเรียกรวมกลุ่มนะครับโอ้แต่เล่นยากมากเลยนะทุกคน โอ้โหฝังสองว่ะ ไม่น่ารอดเราขอโทษเลยว่ะนายแล้ว ไม่มี skill อะไรจะไปเล่นจริงๆนะ เฮ้ย รวบสวยโอ้แต่มัน flick โอ้โหถ้าไม่ flick ผมบอกเลยบอลดัมไม่รอดนะครับ อุ้ยนาคอจะเอายูเอมันไล่ด้วยนะครับ เกมแบบ ตึงมากนะเกมนี้แบบบวกกันไม่พักนะครับ เลนล่างมีซัดกันต่อนะครับผมตรงนี้นายคอยเข้ามาซัดที่ป้อม เราจี้ยูเอก่อนเลยนะครับ โอ้โหยูเอไม่ตายด้วยเอาตายครับผมสวยอยู่นะ โอเคอ้อยเล่นนะครับเราตามหน่อย กบรวบได้ไหม โอ้ไม่ถึงว่ะทุกคน โอ้อยากจะฟิกโอ้ไม่นะ บาร่ามปิดแล้วนะครับแล้วกบเนี่ยเลือดน้อยมากๆนะครับผมตรงนี้เราต้องถอยก่อนนะครับ เคคลิป แล้วเขาบีบมา ยุ่งละ กบรวบได้ครับ อันติ โอเคนะขอตายครับแต่ผมไม่น่ารอดนะ ลองเถียงดูครับ และลองเถียงดูครับผมโอเคยังแลกมาได้นะถือว่าคุ้มอยู่ครับ 5 นาที 20 kill อ่ะ ฝั่งละ10 kill นะครับ อุ้ย โคตรสวยช็อตนี้ เห็นไหมโคตรแรงเลยนะครับ ถ้าเกิดกบรวบได้อ่ะ ดูเลือดเบาด้ามหายไปทุกคน และยูเอจะไปรอดนะครับ ท่านแน่ มารับช็อตผมนะ ผมอาจจะฆ่าเขาได้นะครับ ใช้ passive ช็อตตอดไป passive ไป อุ๊ย นายคอสมาแต่ว่าผมได้ฆ่า จะสวน โอ้โห แรงเกินไปนะครับ ยังดีที่ได้เบลดัมมา เสียป้อมกลางด้วยนะครับ โอเค เกมเริ่ม ก็ยังทรงๆอยู่นะครับผมยังพอสูสีอยู่นะครับ เลนบนเบลดัมบีบแล้วนะครับผม อยู่ที่เลนกลางนะครับ อ้อยเล่นผมเล่นนะ โอเคไม่ได้ครับ ลึกเกินไป โอเค ถอยเลยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะเลี้ยง stack เอาไว้ เล่นเขาในป้อมนะ แต่ว่า เคลียร์เลยแล้วกันเอ้ย ตายนะครับ โอ้โห บังว่ะ ผมไม่รอดแน่ อึ๊บ ใจเย็นเพื่อน โอเค ยังรอดอยู่ครับ แล้วเพื่อนบวกต่อครับผมตรงนี้ อ้อยเข้ามาเติมครับ บับ แล้วเบลดัมฝังสวนเข้ามาตรงนี้ เหมือนว่าจะได้ลินดิสมานะครับ แต่อ้อยติดอยู่ในหลุมนะครับ ผมกำลังเดินไปช่วยนะครับผม อ้อยเรียกรวมกลุ่มนะครับ เหมือนว่าจะต้องการเล่นแสดงว่านาคอแชนตีไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับผมจังหวะนี้เราตามทันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเพื่อนซัดกันแล้วนะครับ นาคอสลงไปนอนแดนแล้วนะครับผม ตามครับผม skill 2ตามจี้เพื่อจะไปยิง ulti ให้เพื่อน กดไม่ถึงไม่เป็นไรกระโดดเข้าไปยิงเก็บ kill มาให้เพื่อนได้นะครับ แล้วทาร่าไม่รอดนะครับผม สำหรับทาร่าคุง เลนกลางตรงนี้น่าจะเป็นใครกันครับ เป็นล็อกซี่ครับผม ล็อกซี่นี่น่าจะมี flick นะครับ ต้องระวัง flick ล็อกซี่ให้ดีนะครับ ว่าซุปนี่เฮีย พอดีว่ามันไวนะเพื่อน เกือบโดนแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นการ มองภาพอนาคตล่วงหน้าก่อนนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรบ้างนะครับ เราพยายามแบบ วาดภาพไว้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้าง แล้วเราจะได้รับมือกับสถานการณ์นั้นๆได้นะครับ อย่างเช่น ผมคิดไว้แล้วว่า ล็อกซี่เนี่ยมันจะมี flick นะครับผม มันก็จะ flick จับเรานะครับ พอเขา flick เราก็รีบถอยออกเลยนะครับ เรียกว่าแบบเราตั้งตัวรอรับมือแล้วนะครับผมมันก็เลย ได้นะครับ มีบวกครับผมตรงนี้ เก็บ stack มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม เหลืออีก2 stack เท่านั้นก็จะมี ulti ใช้แต่ว่าอ้อยเข้าไปแล้วครับ ulti เก็บ kill ไปครับผม 2,500 เมื่อกี้นี้พูดผิดนะครับผมจะมี passive ใช้นะครับถ้าเกิดเก็บ stack ครบนะครับผม แล้วค้ำสูงเลยครับผมค้ำครับไม่ให้เขาเข้ามาเคลียร์ง่ายๆนะครับผม แบบเล่นเข้มๆไปเลยนะครับ นายเขาถอยเข้ามาตรงนี้ L ขวาเอลสุไล่ยิงครับผมอ้อยโหนเข้ามาดูจาก minimap แล้วอ้อยเก็บ kill ไปฮะ โคตรเดือดทุกคนเกมนี้ คือ 9 นาที 33 kill แล้วนะครับ เดือดจริง อ้าวว่ายังไงล่ะนาย มาทำอะไรแถวนี้ กลับบ่อไปนะเพื่อนลินดิส ระวังอุ๊ยซึบ อ้าวโดนอยู่ดีทุกคน แต่ไม่น่าจะมีใครตามเรามาได้นะครับ มานาผมก็จะหมดแล้วนะครับผมตรงนี้ น่าจะเล่นได้แค่ข้างล่างเนาะเดี๋ยวเราอาจจะต้อง warp กลับก่อนนะครับเก็บ stack ก่อนนะครับ จะได้มี stack เล่นนะครับผม เราก็ใช้ stack ในการไล่นะ เข้าไปล่อซื้อหน่อยครับผม เล่นแบบฟึบฟับฟึบฟับโดนจับมาก็คือต้องนั่งร้องไห้ครับตรงนี้ โอเคถอยก่อนนะครับ โอ้โหเพื่อนใส่ข้างล่างกันเลยครับผมผมจะไปทันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเราน่าจะต้องเคลียร์ wave กลางให้เพื่อนนะครับเพราะว่าเลนกลางเนี่ยมันไม่มีคนเคลียร์ และเราได้บาแหลกล่างมาแล้วเนาะ ก็ชิลแล้วครับผม เคลียร์กลางก่อนเลยครับ เล่นระวังหน่อยนะครับผมเพื่อนกำลังตี dark กันอยู่นะครับผม โซนรอแต่เหมือนว่า นาคอสจะมานาไม่มีนะครับก็เลยต้องถอยกลับบ้านไปนะครับตรงนี้ก็ได้มังกรมา ชัวร์ๆนะครับ การที่เราได้ buff มังกรมานี่ก็ทำให้เราเนี่ย skill แรงทุก skill เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือการปล่อย skill นะครับ ก็จะช่วยเติม damage ได้ดีมากๆดูผมช็อตนาคอสดิเอ้า ulti creep เอ้า skill ไม่โดนอุ๊ย <laughs> รั่วจัดช็อตนี้ ulti ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่น่าจะได้แล้วนะครับเพราะว่า stack skill 2ผมมันน้อยเกินไปนะครับ เราควรจะจี้ล็อกซี่นะครับเราดูเช็คของเราว่าล็อกซี่เนี่ยคือสายเวทนะครับ เราอย่าโดนเขาจับโอเคมีเพื่อนโดนจับแล้วครับรีบ burst ครับ แต่ไม่ทันนะครับเพื่อนเราไม่รอดอยู่ดีล็อกซี่เวทนะครับผมมันจับแรงมากนะครับ ใครโดนเนี่ยก็น่าจะตายได้นะครับ เอลสูก็เลยไปโดนจับแทนนะครับผม ยืนรอกับกบครับ เผื่อมีใครมาติดเบ็ดเรา และบาวด้ามาแต่ว่า ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ เผื่อจะมีใครมาซ้อนเยอะกว่านี้อาจจะไม่ไหว ยืนป่วนไหมครับยืนป่วนไหมครับ รวบสวยนะเนี่ยแต่ ผมไม่กล้าเล่นผมทุกคน ถ้าเกิดผมมีตัวแข็งผมจะกล้าเล่นนะ skill เข้าไป skill หนึ่งกวน ulti อะไรเงี้ยแล้วกดตัวแข็งอะ แต่มันไม่มีไงมันก็ ไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นอะ รอช่วยครับ ค่อยๆ skill ไปครับผมเอารวบได้นะ เก็บ stack ดีกว่านะครับ ง่ายกว่าการที่เข้าไปเก็บง่ายกว่าการที่เข้าไปเก็บ stack กับคนนะครับผม อุ้ยไม่ตายเหรอ โอเคตามช็อตครับตายอยู่ครับ ยิงเข้าไป 3,000 ยังไม่ตายอีกนะครับผมถึกมากล็อกซี่ นี่ขนาดออกเวทนะครับ อะไรเนี่ยนะคอสเข้ามาจ่อเหรอ คือถ้าเข้ามาจ่อแบบนี้โดน skill หนึ่งผมไปแรงมากเลยครับ skill หนึ่ง tulen มันโคตรแรงอยู่แล้ว ค้ำ creep สูงเพื่อจะเก็บ stack นะครับผม แล้วเราก็เอา ดูดเลือดไปในตัวนะครับ งัดได้ครับตรงนี้ ก็ skill ถอยออกมาครับหนึ่งแล้วถอยหนึ่งแล้วถอยครับผม โอเค เพื่อนยิงโดนนะครับ แต่ว่า ยังไงต่อ เก็บ stack ก่อนนะครับกับ creep ตรงกลาง ขาด1 stack นะครับผมไม่เก็บกับ คนก็ได้นะครับโอ้โหแต่ ขอโทษบอดัม อย่าทำอะไรเลย ได้มา2ทางนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเดี๋ยว God Slayer จะขึ้นนะครับอีก1นาที โอ้โห โคตรแรงบินดิส วิ่งกลับบ้านเลยครับ คือถ้า สไลด์มาทีเดียวแตกนี่คือแบบ โอ้เขายังไม่มีดาบแดงนะครับถ้ามีดาบแดงผมว่า เละนะครับผมสไลด์ทีเดียวน่าจะตายนะครับ ไอ้ดินดิสนะ เอ็งเปรี้ยวเหรอ ตามสุดเด แล้วตามสุดไงประเด็นน่ะตามสุดไง flicker ไล่เลยนะครับ วิ่งมาแบบหลุดเดี่ยวโรนลโดมาคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่รอดนะครับผม โอ้ย กดแข็งเลยฮะจังหวะนี้ ถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับผม ulti เข้าไป Thunderburst เข้าไปเก็บ kill ไปครับผม แล้วตรงนี้กระโดดเข้าไปช็อตแล้วยิง ulti อีกหนึ่งที double kill มาครับตรงนี้อ้อยยังเล่นต่อครับโอ้โหฉาบฉวยสุดๆอ้อยคนนี้โอ้โหแล้วตามเก็บนายคอได้ด้วยอะไรกันครับเนี่ย โหดจัดช็อตนี้อ้อย ไปทุกคนจบเกมฮะวัยรุ่น เกมนี้คือฆ่ากันโคตรเดือดอะ ทีมผมนี่ 3-2 ทีมนี้ 17 <laughs> ฆ่าเดือดเกินเกือบ 50 ตัวนะครับ โอเคก็ GG นะครับผมเกมนี้ก็เป็นดาวที่ 66 ขึ้นมา 67 นะครับผม ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับบวกกันโคตรจะมันนะครับบวกกันแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับผม ก็ MVP เนี่ยก็น่าจะเป็นของเรานะครับผม แล้วก็ได้เหรียญทอง mage มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage นะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะทำไปเท่าไหร่นะครับผมจะทำได้มาตรฐานของ mage หรือเปล่านะครับก็ปกติเนี่ยก็ประมาณ 25 บวกๆนะครับถ้าเกิดเล่น mage นะควรจะทำ damage ได้ประมาณนั้นนะครับผม damage 35% นะครับ 35.9 นะครับเยอะมากนะ แล้ว score kill เนี่ยโอ้โหเพิ่งเห็น 18 kill นะครับผม 18 kill assist 3นะครับ เรียกว่าฆ่าเกือบ 20 ตัวนะครับผมในเกมนี้นะ <laughs> ฆ่าเยอะมากนะครับคะแนน MVP นี่ก็แบบดีดเลยนะ 13.2 เลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ